เสียงปรบมือสวดๆจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือคอยลำให้รวยสุขสุขคนกันละกันจ้า จุงกะจุงกะ จุงกะบังกะโอน จุงกะพร้อมก็โอนนะจ๊ะ ไม่พร้อมไม่โอนไม่ได้นะคะ จริงหรอ เอา โอโอนไปบัญชีเนาะ บัญชีสามหนึ่งหนึ่ง สามสี่แปด เจ็ดเก้าสามห้ากรุงไทยนะคะแม่พ่อ จุงกามีเอาพร้อมก็โอน <laughs> พร้อมบ่แม่พร้อมบ่ พร้อมโอนมาจ้า <laughs> ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางสุรินทร์เด้อจ้าเด้อบ้านไก่บ้านไก่กันเนาะค่ะเนาะบ่ไก่ดอกพี่น้องศรีสะเกษก็แค่ปากซอยเห็นนะ <laughs> แม่นบ่แม่ เห็นอุ๋งอิ๋งจักรอบแล้วจ้าแม่จ้า ดูบ่แม่ <laughs> เมื่อนี้อีหลาไปย่างตลาดได้ยินแต่เพิ่นว่าสิไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งก่อนนะ เพิ่นอุ๋งอิ๋งไปย่างตลาดพี่น้องคือบ่เห็นเนาะ ข่อยก็ว่าอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่เห็น ย่างตลาดจ้าจ้ากับแม่หน่อยได้พี่น้องวังเสาร์นะ <laughs> ว่าสิทักกันได้ โอเคค่ะบ่หยอกกันเนี่ยจักหน่อยเนาะแม่เนาะ มื้อนี้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางสุรินทร์มาให้กำลังใจหลายเนาะจ้า ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ฝากตอนอีกหนึ่งผลงานเพลงสาสาเด้อจ้าเด้อ พิเศษพิเศษอีแม่เด้อจ้าเด้อด้านหน้าเวทีฮอนบ่แม่ฮอนบ่ โอ้ มีแต่พูดตาหักตาเพลงเนาะจ้าเนาะ เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่รักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจที่ บอกคำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ตัดสุนเก็บมาเก็บปี ขอเพียงได้ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮาน เหมือนฟ้าบันดาลอาการเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ทั้งยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาขอลำขอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าดังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางสวิตทุกคนเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจหลาด้านหน้าเวทีหลากหลายเนาะจ้าเนาะอีหลาขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าขอบพระคุณที่สู้มานำอีหลาระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาอีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮาน เหมือนฟ้าบันดาล อาการเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจทั้งยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาขอลำขอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางสาย บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตากินลูกตา ซอยเชียร์ทางสาว ผู้หอบฟัน มาลัง หา น ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้าพิเศษพิเศษเด้อ